กัปตันเมธาบิวสามารถใช้กำจัดแมลงอะไรได้บ้างครับ กัปตันเมธาบิวคือเชื้อเมทาไรเซียมผสมเชื้อบิวเวอเรีย สามารถกำจัดแมลงได้ทั้งชนิดปากกัดและปากดูดเลยนะครับ จึงสามารถกำจัดเพลี้ยได้ทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยกระโดด เพลี้ยแป้ง เพลี้ยไก่แจ้นะครับผมไรแดง แมลงหวี่ขาวนะครับ พวกด้วง แมลงชนิดปากกัดจะเช่นแมลงปีกแข็งต่างๆนะครับ ด้วงหนอนด้วง แล้วก็หนอนเจาะต้นสามารถกำจัดได้หมดเลยนะครับ โดยที่เชื้อจะไปเจริญเติบโตในตัวแมลง แมลงจะตายภายใน 1-3 วันเลยนะครับ เรียกว่าเป็นชีวภัณฑ์ที่ไม่มีสารเคมีนะครับ ปลอดภัยกับผู้ใช้ 100% เลย ข้อดีมากๆเลยคือกัปตันเมธาบิวจะไม่ทำลายแมลงที่เป็นประโยชน์กับต้นไม้ของเรานะครับ เช่นไส้เดือนนะครับจะไม่มีผลกับไส้เดือนเลย และไม่ทำลายแมลงผสมเกสร เช่นผึ้งชันโรงนะครับ ตัวห้ามตัวเบี้ยพวกนี้ที่จะเรียกว่าช่วยกำจัดแมลงตัวอื่นให้เรา ก็ไม่มีผลกับตัวกัปตันเมธาบิวเช่นกันเลยนะครับ